พาชมบรรยากาศที่ทำงานทุกคน ชั้นบน เดินลงบันได นี่บรรยากาศ หลังบ้าน นี่ก็อีกชั้นหนึ่งทุกคน แต่ตรงนี้มันน่านั่งมากเลย เนี่ยนั่งตรงนี้น่านั่งมากเลยทุกคน ตรงไหนนี่ ไม่ค่อยได้ดูแลมันเมื่อก่อนนะทุกคนเนาะ มาดูตอนที่มันแบบ มีอายุแล้วอะ <laughs> มันก็ต้องไปตามกาลเวลา เมื่อก่อนนี่นะ เดี๋ยวนี้บางทุกคนบาง ดูดิ มันบาง แม่นีก็พยายามตัดสั้นเพื่อไม่ให้มันร่วง ไม่ให้มันยาวมากประมาณนี้ได้ทุกคน ผมไม่นี่ แต่ประมาณนี้ได้ มัดมากๆก็ไม่ดีทุกคน วันนี้พามาเดินดู พามานั่งคุยกันหน่อย <laughs> นะทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ นี่ ไปเดินข้างบน ก็เลยเดินลงมา วันนี้เพื่อน เพื่อนหยุด เพื่อนแม่นีหยุดวันจันทร์แม่นีหยุดวันพุธ ตัววันนี้ รู้สึก <laughs> สุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนๆ นอกจาก ว่างจริงๆแล้วงานก็ยุ่งมาก เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนเมื่อก่อนไงทุกคนแม่นีก็เลย ไม่ค่อยได้ไลฟ์ นานๆครั้งอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันทุกคนทุกคนทุกคนเพื่อนๆผ่านเข้ามาเห็นก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนเนาะ ยังไงก็ สู้ๆ <laughs> สู้ๆเนาะทุกคน ที่ทำงาน แต่ข้างบนเนี่ยเขาให้มานั่งได้นะทุกคนข้างบนเนี่ย แต่ไม่นี่ เวลาลูกค้ามาเราต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงทุกคน แต่ถ้าเราอยู่ข้างล่างลูกค้ามาเราก็พาเดินเดินขึ้น ข้างบนได้เลยอะไรเงี้ย มันก็จะง่ายกว่ากัน งานไม่ดีมันเป็นงานประจำทุกคน มันก็เลยต้อง standby อยู่ตลอดเวลา บางร้านนี่เขาก็จะไม่ให้เลยนะ ที่เราต้องมานั่งไลฟ์มานั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เลยที่นี่เขาก็ยังดียังให้แต่ว่า ก็ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อน เราก็เกรงใจเขาด้วย นะถ้าเรามี เขาเป็นระบบ คือเขาจ้างประจำอะทุกคนพูดง่ายๆแล้วแม่นี้ไม่ได้ทำอิสระไงมันก็เลย ไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยได้อะไร ไม่ค่อยได้เข้าเพื่อนฝูงนอกจากว่างจริงๆหนึ่งเลยเข้าไปทันอย่างเงี้ย ก็ได้เข้า บางทีเห็นเพื่อนๆไลฟ์อยู่แต่ว่าวิ่งขึ้นงานอะ ขนาดกินข้าวยังต้องทิ้งแล้วก็ต้องขึ้นนะทุกคน งานไม่ดีไม่ได้มีโอกาสที่จะต้องไปนั่งกินแบบอร่อยแบบสบายนะทุกคน รีบกินรีบทำช่วงไหนว่างก็ต้องรีบกินแล้วก็ standby รอ ลูกค้ามาคือขึ้นเลย ไม่ใช่ว่าให้เพื่อนไปเรียกอย่างเงี้ยนะทุกคนมันจะเป็นอย่างนั้นนะร้านนวด ไม่ใช่ว่าไปเดินเล่นเอื่อยได้นะไม่ได้ ยิ่งติดคิวตัวเองอ่ะยิ่งต้องนั่งรอ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเข้มงวดขึ้นนิดนึง แต่ก็ ช่วงไหนที่ว่างแม่นีก็จะเข้าไป วันไหนหยุดยิ่งหนักด้วย <laughs> วันหยุดของแม่นีอ่ะแม่นีก็จะรีบทำอะไรเลยนะตอนเช้ารีบรีบรีบทำโน่นนี่นั่นเสร็จ เรียบร้อยอาบน้ำอาบท่า เพื่อจะไปถ่ายคลิปมาลง ถ่ายคลิปเสร็จก็เพราะแม่นีเป็นคนที่ วันหยุดจะต้องทำงานฟรีแลนซ์ด้วย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ช่วงนี้เคร่งนิดนึงหาเงินหาทองทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ขอบคุณมากมายสำหรับทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย มีไหม